อืมมาแล้ว อืม อร่อย อร่อย อร่อยไหมอะไรอร่อย อืมอะไรอ่ะ <laughs> อะไรอร่อย อร่อย ฮะ ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋น อร่อยจัง เออ ตะเกียบตะเกียบไหม เกียบมีไหมไม่มีเหรออืมไม่เป็นไร มีไหม งอ ไม่มีไปไม่ถูกอ่ะ มี เบาๆนะ กิน ว้าวว้าวว้าว ว้าวว้าวว้าว ย่อยไหมอ่ะ กินไม่แบ่งเลย <laughs> อืมชอบใจนั่นน่ะนะ อืม <laughs> ของอร่อยใช่ไหม ปลาไหมหรือผักอืม ปลาหรือผัก อ่าแซลมอน ชิม อืม อืม <chuckles> อืมอือฮึ อืม อืม อืมปึ๊บ อืม ว้าวอร่อยไหม อืมโอเคไหมอืม อืม <laughs> อืม โอ้โฮ ว้าว <chuckles> โอ้ <chuckles> อร่อยเงียบ แซ่บจัง อร่อยอะ อืม อะไร ไข่ตุ๋น ไข่ตุ๋นอร่อย อืมก็ได้อยู่ อืม นี่คือไข่ตุ๋น มีเห็ดด้วย
ไข่ตุ๋นมีเห็ด
อืม
มีทอง
ใช่ ไข่ตุ๋นมีเห็ดหอม อร่อยไหม ได้ไหม อร่อยได้นะ อืมอืมเอาเลย อืม อุ้ย อร่อยอร่อย อืม อร่อยหวานดู อันนั้นได้ฟักทอง <chuckles> ใช่ กรอบกรอบ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย อร่อย <chuckles> ว้าวว้าวว้าว อืมไป กรอบด้วยหวานด้วย กัดเลย อืม เอาเลยเอาเลย เอา <chuckles> กรอบเอา หวานหวานอืมหวานไหม โอเคไหม โอเคไหม Yes โอเคไหม โอเคนะ อืม <chuckles> อืม หมดเลย ฮะ อืมอืมอืม หมดแล้ว <chuckles> เออ แซ่บ อ่ะสุดท้าย จิ้มไปเลย จิ้มไปเลยอืม อืม
แป้งทั้งนั้น
อ๋อกรอบนะ <chuckles> แหม
แป้งทอด
อันสุดท้ายนี่บอกแป้งทั้งนั้นนะ <laughs> มั่วนี่หว่า อืม อ่าถ้าสวยๆสิ ปึ๊บซึม ถ้าดีๆถ้าดีๆเออซึมน่ากินไหมอ๋อโอ้ยมันหนักอันเดียวอ่ะ <laughs> มั่วนะโอเคไหม
กิน
กิน
กินเผื่อเข็มทิศ
เก็บกินเผื่อเข็มทิศ น่าสงสารจัง
กินเผื่อนะ
เอ้ย <laughs> เออ
กินเผื่อนะ
เอ้ย <laughs> อะไร
อาบน้ำ
อาบน้ำ อืม อะไร
ปรับผ้านุ่ม
อืม
ปรับกลิ่น
อืม